เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ เครื่อง VTEC เลย ห้องเครื่องสวยงามอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ นี่ครับ Civic เป็น Civic ตาโตนะครับ Civic EK ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ มีคลิปมาให้ดูกันใหม่ๆ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ รถสวย ทรงสวยมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะครับจัดทรงมาสวย รถปี 96 ครับ เครื่อง D16 ครับ เกียร์ธรรมดาสับมันๆเลย ภาษีพร้อมนะครับ ราคา 59,000 บาทครับคันนี้ สีสันเงางามครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับ ยางยังดอกดีเลยครับ ดอกลึกๆเลย แม็กสวย ไฟหน้าใสกิ๊บพร้อมวิ่งใช้งานกันอีกยาวๆ สบายๆครับ วิ่งดีสไตล์ Honda ครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบาะมีขาดบ้างตามรูปนี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ